มาต่อคู่ที่สองนะครับผมคู่นี้เตะดึกนะครับผมห้าทุ่มครึ่งนะครับ เวสต์แฮมครับทีมอันดับห้าเจอกับเชลซีทีมอันดับสี่นะครับโอ้โหผลงานสูสีดูดีคู่กันมากครับล็อกเตะที่ลอนดอนสเตเดียมครับบ้านเวสต์แฮมนะครับ อัตราต่อรองครับเชลซีต่อเอ่อครึ่งควบลูกนะครับผมลบห้าต่ออีกแล้วนะครับเชลซีนะครับผม มาดู head to head ครับผลงานการพบกันครับเชลซีชนะเวสต์แฮมนะครับ สามศูนย์ นะครับเวสต์แฮมชนะ เชลซี สามสอง ครับเชลซีแพ้เวสต์แฮม ศูนย์หนึ่ง นะครับผมแล้วก็เชลซีชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ครับเวสต์แฮมเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ซิติ ซีซั่นที่แล้วรวมถึงซีซั่นนู้นนะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ มาดูฟอร์มนัดหลังสุดนะครับผมเวสต์แฮมครับแพ้นิวคาสเซิลนะครับสองประตูต่อสามเกมเยือนนะครับผมชนะเลสเตอร์ สามสอง ในบ้าน ชนะวูฟ สามสอง เกมเยือนนะครับผมเสมออาร์เซนอล สามสาม นะครับผมแล้วก็แพ้แมนยู ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อเกมเยือนนะครับผมมาดูเชลซีครับ เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ ในบ้านนะครับผมชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ครับสนามกลางเอฟเอครับแพ้ปอร์โต้ ศูนย์หนึ่ง ครับสนามกลางนะครับผมชนะพาเลซ สี่หนึ่ง เกมเยือนนะครับ แล้วก็ชนะปอร์โต้ สองศูนย์ ครับสนามกลางนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เดวิดมอยนะครับได้รับคำชมมากๆนะครับบอกว่าการซื้อตัวที่คุ้มค่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ก็เกมนี้พวกเขาไม่มีดีแคนไรท์นะครับ แล้วก็มิเคลอันโตนิโอครับแล้วก็อันเดสยาโมเลนโกนะครับแนวรุก ที่ต้องบอกว่าขาดหายไปแน่นอนนะครับในวันนี้พวกเขาจัดทัพ สี่สองสามหนึ่ง นะครับผมมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับลูคัสฟาเบสกี้ครับผู้รักษาประตูครับอิซาดียับครับออกบอนนาอารอนเคสเวลครับ วลาดิเมียร์คูฟาวนะครับคุมจังหวะตรงกลางโทมัสซูเชคครับมาร์คโนเบิลนะครับผมเบนจอห์นสันครับปาโปโฟนาวครับเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็เจอราร์ดโบเว่นนะครับผมเล่น เป็นแนวรุกริมเส้นมาดูครับ ลูกทีมของทูเทิลกันบ้างนะครับผมวันนี้ก็เจ้าจืดไปนะครับกับเกมไบรตันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผมวันนี้พวกเขาเล่น สามสี่สองหนึ่ง นะครับผมใช้ เกป้าผู้รักษาประตูนะครับผม แล้วก็มีอัสปิเกวต้านะครับผมเดโกซินวาอันโตโรดูเกอร์ครับ จอร์จินโยกองเต้นะครับผมมาร์กอสอลองโซนะครับโอ้โหอัดกลางแน่นเลยนะครับผมวันนี้คริสเตียนพูลิสิกครับเมสันเมาครับคายฮาร์วาร์ดนะครับก็ตามสไตล์ครับวันนี้ สามสี่สองหนึ่ง ของพวกเขาเช่นเคย ต้องบอกว่าเดวิดมอยนะครับก็ทำผลงานได้ดีครับแต่เกมนี้นะครับขาดตัวหลักไปเยอะนะครับการที่ไม่มี มิเคลอันโตนิโอเนี่ยส่งผลมากนะครับการพักบอลในแดนหน้าเนี่ย ไร้ประสิทธิภาพไปเลยนะครับต้องใช้เปลี่ยนมาในส่วนของเจสซี่ลินการ์ดเป็นตัวพักบอลแล้วก็ชากลากเลื้อยไปแทนครับซึ่งน่าจะโดนจับทางได้ง่ายวันนี้เฮียก้าวครับมองไปที่เชลซีเลยครับความพร้อมครับในส่วนของนักเตะคุณภาพต่างๆดีกว่าทั้งหมดครับภาพรวมครับชอบเชลซีครับผมวันนี้